สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับตอนนี้เบียร์คุยกับใครเนาะเนี่ย กับพี่สาวสุดสวย
พี่สาวพี่สาวเบียร์พี่สาวเบียร์
อ่าเอ้าพี่เปิดแมสได้ไหมเนี่ย เอฟ ซี จำไม่ได้ได้ไหน
ฮะ
เปิดแมสได้มันอยู่ใกล้คนไหมล่ะ
อยู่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 
อ๋อ ตอนนี้เราคุยกับพี่นิสาทุกคนนะฮะก็ ไม่ค่อยได้เห็นหน้าตาเลย <laughs> ว่าจะไปหากับว่าเดี๋ยวไปหา ตอนนี้วันนี้
เออ
พี่นิสาจะเดินทางกลับอเมริกากลับบ้านเกิดเลยเนาะ
กลับบ้านเกิดกลับบ้านเกิด
โอ้ย โอ้ยเหงาเลยคิดฮอด
เดี๋ยวก็ทักหา
นะครับตอนนี้วันนี้พี่นิสาก็จะเดินทาง
อยู่แค่อยู่ไกลแค่ไหนก็จะทักหากันเราเรามันแก๊งด้วยกันอยู่แล้วเนี่ย
อืมเดินทาง
ถึงอยู่ไกลหัวใจเรายังอยู่ด้วยกัน
บุ้ยคารมมานะคือเอาขนาด
เย้คารมเขาเคยหายที่ไหน คิดถึงทุกคนนะเบียร์บอกเพื่อนๆด้วยในไลฟ์
อืม ครับ
เออ
เบียร์ลังถ่ายคลิปเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันถึงจะอยู่นู่นก็จะทักหาคุยกันตลอด
อืม เอ้าเครื่องออกกี่โมงครับพี่
เอ่ออีกชั่วโมงหนึ่งเครื่องจะขึ้นแล้วจะออก
น่าบินไปอเมริกาน่าจะประมาณกี่กี่ชั่วโมงพี่สามสิบสองหรือว่าสิบแปดชั่วโมง
ใช่ ที่ไปต่อที่เอ่อโฮจิมินห์ ที่เวียดนาม
อ๋อ อ๋อ
พักเครื่องแล้วก็ต่อเครื่องอีกตอนสองทุ่มคืนนี้
อ๋อโอ้เดินทางยาวๆเลย
ใช่แล้วก็กว่าจะถึงกว่าจะถึงอเมริกาก็ตอนสองทุ่มของอเมริกาพรุ่งนี้
ก็ดื่มเบียร์เย็นๆที่เครื่องอะเนาะแล้วก็นอนดื่มโค้กเขาจะเขาจะเสิร์ฟอาหารตลอดเด้
ยิบยิบ เออ ฮะ
เขาจะเสิร์ฟอาหารตลอดไหมที่บนเครื่องไหม
เออเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวขากลับจะมาผูกแขนหลาน
จะเสิร์ฟ โอ้ยปีหน้าบอกเอื่อยมานะมาปีหน้ามาอยู่ป่ะครับ
เอามามามาเรียกฝันไอ้เรียกอะไรนะ baby shower
เอ้าปี
เดี๋ยวจะมางาน ก่อนรับไอ้ก่อนคลอดไง
อ๋อมางานขึ้นบ้านใหม่บ้านใหม่เมียเด้อมาบ่นี่
เออมันเออตอนขึ้นบ้านใหม่บอกพี่ล่วงหน้าด้วยจะได้ซื้อตั๋วมา
อุ้ยว่าไป
เอ้า
เดือนหน้าเดือน
ประเทศเปิดแล้วประเทศเปิดแล้วเดินทางง่าย
เหรอโอ้แต่ค่าเครื่องเลยพี่
เออเออเออ
<laughs> โอ้
โอ้ยกี่หมื่นเอง
โอ้มันโอ้
ไปกลับก็สี่ห้าหมื่นประมาณนั้นแหละ
ปา
ไม่แพงหรอกอืม
พูดไปจะมาจริงบ่เนี่ย
เอาก็มันแค่นั้นเองมันไม่แพงไปกลับสี่ห้าหมื่นประมาณนี้แหละ
โอ้โห เดือนเดือนกรกฎาขึ้นบ้านใหม่เอา กรกฎาอีกสามเดือน
อือเอ้ยไม่แน่เหมือนกันช่วงนั้นอาจจะมาเพราะลูกสาวจะมาด้วย
มันเร็ว เอ้าเหรอ
อืมอืมอืม
โอ้ดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเช็คดูตาราง เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวตาราง ตารางงาน
บอกล่วงหน้าด้วยเออ
ได้ได้คิดถึงฝากคิดถึงพี่เลยนะร้องเพลงด้วยกันนะ
จ้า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  บอกทุกคนด้วยคิดถึงบอกทุกคนในสามสลึงด้วยคิดถึงทุกคน
ครับ ครับคิดถึงพี่นิสายังรักเหมือนเดิมเด้อ
จ้า บอกบอกเคซี่หนูนาพี่นัทพี่เพชรเป่านกด้วยนะทุกคนคิดถึงดูแลสุขภาพดูแลกันด้วย
อืม อ่าท่านั้นเบียร์ก็เป็นตัวแทนของทีมงานนะพี่เพราะว่า เบียร์ก็เห็นอ่าใน Facebook นะครับพี่นิสานะครับก็เห็นพี่นิสาโพสต์จะเดินทางกลับอเมริกา นะครับเบียร์ก็เลยวิดีโอคอลหาพี่นิสาก็ขอเป็นตัวแทนของพี่ๆทุกๆคนนะครับอวยพรให้พี่นิสา อ่าเดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัยขอให้ อ่าไปถึงที่นู่นแบบ จุดมุ่งหมายอย่างสมบูรณ์แบบเนาะเดินทางอย่างมีความสุขถือว่าเที่ยวไปถ้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับคิดถึงพี่นิสาเด้อก็ยังรักและเป็นห่วงเหมือนเดิมนะครับ มีโอกาสเราคงได้เจอกันเนาะถึงจะ เป็นเวลาสั้นๆที่เราแบบว่าได้อยู่ด้วยกันเนาะ ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนาะมันก็แบบโอ้โหแบบอยู่ด้วยกันแบบทั้งวันทั้งคืนคุยกัน
อือฮึ
ไปนู่นไปนี่ก็ถือว่าโอ้โหเป็นความทรงจำที่ดีมากเลย นะครับก็ถือถือโอกาสอ่าเป็นตัวแทนของพี่ๆทุกคนเด้อ
จ้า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 
ครับ
ฝากดูแลตัวเล็กด้วย
ตัวเล็กก็เนี่ยกำลังกินนี่เนี่ยอืม
เดี๋ยวจะมาเออเออ
ค่ะ
เนี่ย
กินมะม่วงพี่ค่ะ
กำลังกินข้าวพี่เนี่ย
โอ้น่ากินเลย
ตอนแรกกำลังถ่ายคลิปกินข้าว
กินว่า เออ
พี่นิสาก็โทรมาพอดี
บอกตัวเล็กด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ามาเดี๋ยวป้ากลับมา
อืมตัวเล็กก็
เดี๋ยวเจอกัน
กำลังกินกินมะม่วงพี่มะม่วง
มะม่วงค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
เดี๋ยวไปถึงอเมริกาเดี๋ยวจะทักหาบ่อยๆ
อ่ะ โอเคเพราะฉะนั้นพี่ก็เดินทางปลอดภัยเด้อคิดถึงเด้อดูแลตัวเองด้วยเด้อ
โอเคค่ะ รักทุกคนนะ
ครับ
เจอกัน
ครับครับโอเคพี่พักผ่อนนั่งรอเครื่องเด้อ
ครับ
ครับครับคิดถึงครับสวัสดีครับ <laughs> ว่างกันไง นะ พี่นิสาก็กำลังเดินทางกลับ อเมริกาแล้วนะครับผมนะฮะกำลังกินข้าว
มาอันโทรศัพท์ลงเนี่ยบอกเพิ่น
กินข้าวต่อ
เพิ่นไปว่าหมักนั่น
นะครับทุกคนอ่ะได้กินข้าวด้วยกันต่อนะครับทุกคนสวัสดีครับ